เอาละครับ ต่อเป็น อี พี ที่สามเนาะ อี พี ที่สามนี่ อาจารย์สนชัยก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดให้กำลังแรงใจคอมเมนต์เข้ามาแบบสร้างสรรค์ แบบสร้างสรรค์เอาแบบสร้างสรรค์เพื่อที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อาอาจจะมืดอาจจะอยู่ในมุมมืดแน่กะบ่เป็นหยังนะครับสำหรับการบันทึกคลิปเนาะตอนนี้มาถึงเมื่อกี้อาจารย์สมชัยเว้าไปถึงเรื่องอ่าบอสโจเพิ่นไปออกคุยแซบนะครับรายการคุยแซบที่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งนั่นล่ะนั่นคือเรื่องจริงที่เขาเว้ามาบอสโจเนี่ยเรียนมสามตั้งแต่กี้แต่ก่อนก็ตั้งแต่ก่อนเนี่ยบอสโจบ่บ่บ่ได้มาอยู่นำอาจารย์สนชัยดอกอาจารย์สนชัยนั่นไปดูแลเพราะว่าอ้วนอาราเบียเพิ่นเอิ้นอาจารย์สนชัยไปเบิ่งสาวน้อยแหน่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดชุดขึ้นวงสาวน้อยชุดหมอลำตะกี้เนี่ยก็มีตั้งแต่บิกินี่อ่าชุดเต้นหมดคืนมีถุงปุ๋ยสองถุงเอาไปเต้นเอาไปรำบัดนี้อาจารย์สนชัยเนี่ยเป็นคนอยู่ในวงการได้เป็นดีเจนักจัดรายการเด้ตะกี้ปู่ก็บ่ได้มาอยู่นำเป็นดีเจนักจัดรายการสถานีวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ไปหมดทั่วภาคอีสานเนี่ยนะอาจารย์สนชัยไปแล้วบัดนี้ก็อ้วนอาราเบียนี่เป็นผู้ตัดชุดเพิ่นก็เลยเป็นคนบ้านไผ่นำกันก็เลยอยากเห็นอาจารย์สนชัยเนี่ยให้ไปคุยกับพ่อสงกรานต์แหน่ไปคุยกับพ่อสงกรานต์เพิ่นมีวงจังซั่นจังซี่หยังอธิบายไปหมดละอาจารย์สนชัยก็เลยไปเรื่องสร้างวงเฮ็ดวงเฮ็ดจังไดวงหยังก็สิดังลำเพิ่นได้แชมป์โลกพระราชทานวงเดียวสิมาอยู่แบบนี้เฮ็ดจังไดอาจารย์สนชัยก็เลยไปพอไปแล้วแล้วบัดนี้ก็เลยไปเห็นจังซั่นจังซี่อาจารย์ก็เลยมีไอเดียก็เลยว่าเอ้าเด็กน้อยลูกชายนี่สามคนเพราะว่าอ้ายอำนาจเนี่ยเราไปอยู่กรุงเทพเด้ไปทำงานกับเมียบ่ได้เข้ามาซอยพ่อซอยแม่เฮ็ดงานเชื่อบ่ว่าปู่ไปเห็นครั้งแรกเนี่ยอาจารย์สนชัยไปเห็นครั้งแรกเนี่ยพ่อสงกรานต์เราเป็นคนมุ่งมั่นนะเราเราก็บ่กินยาเราก็บ่สูบคิดเบิ่งเอาก็เลยตั้งชื่อว่าขุนพลคนจนผู้ยิ่งใหญ่ขุนพลคนจนผู้ยิ่งใหญ่เงินบ่มีมื้อสิออกวงเฮ็ดจังไดมื้อสิซ้อมวงเฮ็ดจังไดลูกหลานจะเข้ามาตุ้มโฮมกันเฮ็ดจังไดจังซี้เราเป็นคนที่เกรงใจคนที่สุดเราก็บ่เคยเอาเปรียบคนพ่อใหญ่สงกรานต์เนี่ยบ่แม่นว่ามาย่องมาย่อตอนเราตายเด้ทุกสิ่งทุกอย่างเราให้เกียรติอาจารย์สนชัยเราให้เกียรติผู้มีพระคุณอย่างมาก พอพอพ่อใหญ่สงกรานต์นี่เลามักความถูกต้อง มักความถูกต้องของของการเฮ็ดงานเฮ็ดหยังจั่งซี้เลาเป็นผู้ใหญ่หลายสมัยเลาบ่ต้องยากดอกเรื่องพี่น้องเลาหลายบ่แม่นว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านญ้อนพี่น้องเลาหลายคือจั่งให้ลูกชายมานพเป็นอย่างคุมื้อเดะ เพราะความดีเลาก็อยู่ได้ เลาก็มาปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หลายสิ่งหลายอย่างเลาก็มาขอแม่สุภาพก็มาขอ เพราะว่าพ่อสงกรานต์กับแม่สุภาพเนี่ยบ่ได้ขัดกันเดะแม่สุภาพนี่ผัวทอเมียพาย พ่อว่าจั่งใดพ่อใหญ่สงกรานต์ว่าจั่งใดเลาก็เอาแบบนั้นเดะ แม่สุภาพเนี่ยเลาเอาแบบนั้นเลยเลาบ่ได้มา ขัดกันแม่สุภาพก็มีหน้าที่จกเงินไปจ่ายค่า ซื้อ ปูปลาหน้าน้ำมาป่นมาแจ่วให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินยามเขามาซ้อม ส่วนเงินที่เหลือเลาก็จ่ายหมดบางเทื่อขาดทุน เลาก็หาพี่หาน้องเอามาใส่ไว้ใส่มือไว้ ยามมีงานออกไปออกงานออกการจั่งซี้เลาก็เงินเหลือเลาก็เก็บไว้แม่สุภาพเป็นคนเก็บ เออนะครับนี่ล่ะเลาก็เลยเลาก็เลยอยู่ได้แต่ว่า แม่สุภาพเลาก็ยอมฟังพ่อสงกรานต์ แม้นเลาสิเลาก็บ่เคยร้ายเคยด่าเลาบ่เคยตีเคยฆ่ากันดอกแต่ว่าคันแม่สุภาพนั่น เพิ่นพอ พอสงกรานต์เว้าอิหยังเพิ่นนี่ไวโลดจกเงินอย่างไว แม้นเลาสิเอาไปหยังก็แล้วแต่ไปมัดจำหมอลำหรือไปหยังไม่ ตามประสาเพิ่นเฮ็ดไป บัดนี้ ก็เลยปรึกษากันว่า ไม่อ้วนอาราเบียเฮ็ดสุดแหน่กับอาจารย์สนชัยแหน่กับพ่อสุภาพเอ่อกับแม่สุภาพพ่อสงกรานต์มานั่งปรึกษากันว่าสิเฮ็ดแบบใด เฮาก็เลยหาทางเพราะว่าอาจารย์สนชัยนี่เป็นคนกว้างในเรื่องของสายศิลปินในเรื่องของห้องบันทึกเสียง ในเรื่องของ การ เหตุการณ์ทำการโปรโมทการซื้อวิทยุเพราะว่าอาจารย์สนชัยคนอยู่ในวงการดีเจโฆษกจัดรายการหลาย เออ บัดนี้ก็ คิดหาทางอ้วนอาราเบียก็เลยบอกว่า เอาจังซี่ เอาบักกะนี่ไปอยู่นำไปอยู่นำสนชัย หมายถึงว่าบักโจนเพิ่นบอก สิเอาบอสโจนี่มาอยู่นำสนชัย ให้มันไปนอนอยู่บ้านไผ่ ให้มันไปเรียนอยู่พุ่นแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวมาเรียน เที่ยวมาร้องมาลำมาเพลงอยู่นำ ก็เอาตามที่ว่าอ้วนอาราเบียบอก พอสงกรานต์ก็เอาตามนั้น เพราะว่าบ่มีอิหยังเพราะว่ามันอยู่ทางพุ่นมันสะดวกกับการไปการมาการขี่รถโดยสารที่ไปเรียนอยู่ขอนแก่นเนี่ยมันยาก ผู้พ่อก็เลยเห็นแบบนี้อยู่บ้านไผ่มันง่ายบ้านอาจารย์สนชัยก็อยู่ในตลาด เออขึ้นรถไปไปเรียนหนังสือค่ำมาก็เข้าบ้านมาทองก่อนล่ำมาหัดร้องหัดโอหัดล่ำ เออ นี่ละคือที่ไปที่มาว่าเบียมาอยู่นี่อยู่นี่จนจบ บัดนี้ อ่ามาอยู่มาอยู่มาอยู่นี่จนฮอดปวสปวชจนจนจบวันต่อไป บัดนี้ก็ ตอนที่ว่ามาเรียนหนังสือแล้วก็มาจัดรายการนำอาจารย์สนชัยพร้อมเด้ อาจารย์สนชัยจัดรายการอยู่มกขอนแก่น อยู่เฮียนเจ้าของก็มีสถานีวิทยุ แล้วก็อยู่กวสหาบ้านไผ่เสาร์อาทิตย์อาจารย์จะให้ฝึกหมด พวกมาอยู่นำอาจารย์สนชัยฝึกหัดออกหน้าเวทีออกเว้าออกจานำคนสอนฝึกทักษะอิหยังให้เรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ในการเว้าในการจาในรับจดหมายในการออกเป็นดีเจนักจัดรายการตอนนั้นให้เริ่มจุดนี้ซะก่อน บัดนี้มามาจุดนี้ตอนนั้นก็มาจัดรายการเนาะก็มีหนุ่มต้น หนุ่มชัยอยู่นำบอสโจปัจจุบันนี้แหละที่ว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยอยู่นำอาจารย์สนชัยเนี่ย มีหนุ่มต้น ก็อยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงปัจจุบันเนาะอยู่บอสโจเนี่ยหนุ่มชัยเคยไปอยู่คำขุน อ่าตอนนี้ก็บ่ได้มาลองมาล่ำแล้วล่ะตอนนี้เพิ่นก็อยู่พุ่นล่ะอยู่อำเภอไผ่สาลีอหย่างนี้ล่ะ แล้วบัดนี้ก็มี ไผอีกมี มีไอ้ บอสนุอยู่วงเสียงวิหก เออมาอยู่นำกันเนี่ย เออยามบอสโจไปโรงเรียนบอสนุเนี่ยก็ไปขี่มอไซค์ไปส่งบอสโจ อ่าไปขึ้นรถโดยสารไปโรงเรียนยามมาก็โทรกันมาเอิ้นมาหับเที่ยวเอิ้นเที่ยวหับกันนี่นั่นล่ะ นั่น ให้ให้ทุกท่านทุกคนได้รับฟังว่าที่ไปที่มาของศิลปินหมอลำผู้ที่เคยประสบความสำเร็จอยู่นำอาจารย์สนชัยมีไผแน่แต่อาจารย์สนชัยเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จเอ่อมีการมีงานพวกหมู่นี้ก็สิไปนำกันหมดได้ไปเบิ่ง คณะนั้นเล่นคณะนี้เล่น อ่าสมมุติว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่น อ่า อาจารย์กับพาเด็กน้อยหมู่นี้ไปส่งไปขึ้นฮ้านมันจะบ่ยอมขึ้นฮ้านเลยอย่างบอสโจนี่บ่ยอมขึ้นฮ้าน ใส่วิธีอาจารย์สนชัยใส่วิธีอ้วนอาราเบียนี่ใส่วิธี ให้ขึ้นไป แต่งตัวขึ้นไปฟ้อนไปร้องไปรำ แบบใดก็แล้วแต่จ้างมึงขึ้นมื้อละห้าร้อยเงินห้าร้อยตะกี้บ่แม่นน้อยๆเด้ จ้างขึ้นให้พ่อให้แม่มื้อละห้าร้อยไปไปหัดฟ้อนหัดร้องหัดรำเนี่ย ก็จังค่อยขึ้นไป วันเสาร์วันอาทิตย์เอ่อหมอลำไปเล่นอยู่ไสเนี่ยอาจารย์สนชัยก็ต้องไปส่งเด้ เอ่อส่งบอสโจตอนนั้นบอสนุเขาบ่ทันได้เป็นหมอลำดอกอ่าเป็นผู้ตามซื่อๆไปเบิ่งไปร้องไปรำไปเล่นเรียนรู้ไปนำกันหมดต้นชัยมื้อนี้ก็ไปจังซี้ บัดนี้ก็ มามาปีต่อมาอาจารย์สนชัยก็เลยแต่งเพลง ให้หนุ่มต้นหนุ่มชัย บอสโจนี่ ร้องเพลงบันทึกเสียงเป็นเพลงไตเติ้ลจัดรายการตัวเอง อาจารย์สนชัยก็แต่งให้ยามสิจัดรายการก็เอาเพลงมื้อนี้เปิด เอฟ ซี ก็หลายแฟนเพลงก็หลายบ่ว่าจะเป็นหนุ่มต้นหนุ่มชัยอ่าบอสโจเนี่ยไปจัดรายการกวสหาบ้านไผ่พ่อแม่ผู้ใดรู้จักหมดฮอดยามเที่ยงอ่าซุ่มแม่ๆเพิ่นก็จักว่าแม่นปลาเผาแหน่จักว่าแม่นข้าวส้มตำแหน่ปิ้งไก่แหน่เอามากินกันอยู่สถานีนี่นะครับที่ไปที่มาสิเป็นแบบนี้เมื่อตามที่อาจารย์สนชัยนี่เว้าถ้าผู้ใดคิดว่าอาจารย์สนชัยคือว่าเอ้ยบ่เว้าบ่นั่นบ่นี่จักเที่ยก็อาจารย์สนชัยบ่บ่เล่าให้คนไปแต่ว่าเฮาอยู่เบื้องหลังนี่ดีแล้วแต่ว่ามื้อนี้อาจารย์สนชัยขอเปิดเปิดทุกความสำเร็จของทุกคนที่ไปแล้วเพราะว่าหนังคายอ้อมันสิเข้านะครับอันนี้ก็เลยเว้าให้ทุกท่านทุกคนได้ฟังหลังจากนั้นแล้วปั๊บบอสโจจบแล้วเรียนจบแล้วร้อยหมดแล้วอาจารย์สนชัยมาแต่งลำเพลินชุดอยู่กับ อี วี เอส เนี่ยอาจารย์สนชัยก็ทำงานอยู่กับ อี วี เอส จัดรายการให้กับ อี วี เอส ตะกี้ตะกอนนี่ก็หมอลำหมอลำก่อนหมอลำหยังก็ไปอัดซีดีเป็นลำก่อนจากบริษัท อี วี เอส อ่าโดยโดยการบันทึกแผ่นซีดีขายคุณประกาศสิทธิ์ทุยลูกไทยเป็นผู้ลุยทายถ้ำหมอลำให้กับบริษัท อี วี เอส อาจารย์สนชัยกับพาได้น้องมื้อนี้ไปเรียนรู้ไปเบิ่งหมดทุกอย่างพออาจารย์ก็มีเงินเดือนกับบริษัท อี วี เอส อยู่ตอนนั้นและก็หลังจากนั้นมาอาจารย์สนชัยมาเขียนเรื่องล่ำรักต่างวัยให้กับบอสโจล่ำเป็นพระเอกน้อยพรพิรดีเป็นนางเอกใหญ่ล่ำเพื่อนเรื่องรักต่างวัยเขาไปหาซื้อหรือเปิดเบิ่ง YouTube ได้ของบริษัท อี วี เอส ก็มาเล่นกันในช่วงนั้นล่ะบัดนี้อยู่ไปอยู่มาก็เลยว่าโอ้เฮากะเห็นแล้วมันก็คือยังบ่ไปหน้ามาหลังจักเที่ยบัดนี้ก็เลยอ้วนอาราเบียเพิ่นก็เลยบอกว่าทำไมไม่เอาคายอ้อกับอาจารย์สนชัยนั่นน่ะคายอ้อเขาไปรับมาน่ะคายอ้อเขาดีอาจารย์สนชัยก็มีคายอ้อเพราะหยังว่าติตะกี้เฮาเคยไปเล่นไปล่ำน้ำสงวนศักดิ์ลุงเสน่ห์เอ่อไปล่ำเฮาก็มีคายอ้อถือคายอ้อคายอ้อนี่ก็บ่เป็นคายอ้อคายอ้อเทพบ่แม่นคายอ้อไปเรียนเอาอยู่น้ำพวกมนต์ดำพวกนั้นพวกนี้บ่มีธรรมทำมืออาจารย์สนชัยบ่เคยไปลองไปเรียนหยังนำพวกนี้บ่เห็นหน้าจักเที่ยอาจารย์สนชัยก็เลยพอว่าจังซั่นก็เลยมาขึ้นคายอ้อให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงแรกอ่าเพราะว่าหยังว่าติคายอ้อเทพอันนี้บ่ได้บ่ได้มีเหล้าบ่ได้มีศีลมีไข่มีนั่นมีนี่มีขันห้าเงินสามสิบเก้าบาทแค่นั้นบ่ได้ยากเฮาก็พอจะมาขึ้นแล้วแล้วบัดนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดสาวน้อยเปลี่ยนใหม่หมดเฮ็ดอันนั้นอันนี้หมด มีแต่คนเข้ามาซอยพ่อใหญ่สงกรานต์บ่มีเงินเฮ็ดวง มีแต่ผู้นี้ดัน มีผู้นี้ดัน อาจารย์สนชัยก็ดัน ดันหยัง ดันไปหากู้หนี้กู้สินมาเฮ็ดเพลง ไปเอานำเสี่ยขาวเพิ่นอยู่นอร์เวย์ไปยืมมาตอนนั้นจักแสนสี่แสน เงินสี่แสนในสมัยนั้นก็เป็นเงินพุ่นละสี่ล้านพุ่นละ เอามาเฮ็ดมาทำเพิ่นก็ใช้หมดหนี้สินนั่น พ่อใหญ่สงกรานต์แม่สุภาพเราก็ใช้หนี้จนหมดพุ่นละ แล้วบัดนี้ก็พอจะเอาเงินมาแล้วก็มาพัฒนาปรับปรุงเรื่อง อ่าชุดเรื่องลำเรื่องนั่นเรื่องนี้ ก็ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวก็มีรถบัสเป็นของตัวเองเดี๋ยวก็มีอันนั้นอันนี้เป็นของตัวเองรถคอนวอย เอาไปมากก็ ลงมาอยู่จุดเดิมคือเก่า อาจารย์สนชัยก็เหนื่อยเนาะเอ๊ะจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ บัดมันมีอันนั้นนี่แต่ว่าเพิ่นบ่ยอมถอยเด้พอสงกรานต์กับแม่สุภาพน่ะบ่ยอมถอย เพิ่นก็เอารถเหลือรถอยู่คันหนึ่งเพิ่นก็ให้ อาจารย์สนชัยนี่ไปค้ำให้แหน่สิไปเอาเงินอยู่กับอู่รถ สารคามมือกาฬสินธุ์เนาะสารคามเนาะ อาจารย์สนชัยก็ไปเอา ไปค้ำประกันให้เพื่อที่จะเอาเงินออกมาสั่งเขาตัดชุดใหม่ สั่งเขาตัดชุดใหม่แต่ว่าโยกับลูกก็หยังเนี่ย ลูกชายทั้งสามคนนี่บ่รู้จักดอก บ่รู้จัก ว่าไปจังไดมาจังได พอเฮาก็พยายามที่จะหาทางซอยหลายด้าน ไปหาผู้นั้นไปหาผู้นี้ ไปหาปู่ผู้นั้นไปหาปู่ผู้นี้ เออ เพื่อที่จะไปอาศัยบ่ได้ทางหนึ่งก็ได้ทางหนึ่งจังซี่นะ บ่ได้ทางหนึ่งก็เอาทางหนึ่งเพื่อที่จะ เอามาซอย อ่าบัดนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่ม เริ่มมีเริ่มมีอาจารย์สมชัยนี่ก็ไปรับปู่มาอยู่นำ เพราะว่าอันเก่านั่นมันค่อนแค้น ปู่เพิ่นก็เลยไปเอาเพิ่นก็เลยมาอยากมาอยู่นำอาจารย์สนชัยอาจารย์สนชัยก็เลยบอกว่าปู่ คันอยากมาคันคันอยากมาอยู่นำ คันอยากมาอยู่นำ สนชัยเนี่ย บ่ให้สนชัยมานั่งรับ ขันดูดวงชะตากินเงินกินนั่นกินนี่มารับเป็น อันนั้นนี่บ่เอาเด้ ก็ขอให้อยู่สร้างบารมีบุญสร้างบารมีนั่นบารมีนี่เพิ่นก็จังค่อยมาจังค่อยมา สนชัยมาปีแรก มาปีแรก มีลูกชายอยู่ จนว่ายี่สิบกว่าปีพุ่นล่ะลูกชาย มาเฮ็ดงานซอยพอ มาจัดรายการพาบอสโจไปจัดรายการกับผู้นั้นผู้นี้แล้วก็เป็นผู้ไปรับไปส่ง บอสโจไปโรงเรียนจนว่าสำเร็จ บัดนี้ก็ พอตั้งแต่อาจารย์สนชัยไปรับ ปู่เพิ่นก็มาบอกว่า ลูก ลูก ลูกนี่สิบ่ยั่งเด้ ลูกสิเป็นนั่นเป็นนี่ ลูกสิละสังขารไป เพิ่นก็บอกเนาะ อาจารย์สนชัยสิบ่เสียเด้แนวมื้อนี้ ถ้าบ่รับปู่ไปอยู่นำก็คือเก่า อิหยังประมาณนี้แหละ สรุปแล้วว่าลูกชายเนี่ยก็เลย เสียคือเพิ่นว่าอีหลีแหละ เสียคือเพิ่นว่าทุกคนนี่จนว่า โอ้ย ตอนนั้นก็จัดรายการกำลังดังซ้ำ ตอนขณะที่ลูกบ่สำบายก็เลยให้ชัย เอ่อ พระเอกชัย พระเอกต้น ไปจัดรายการอยู่มก.ขอนแก่นแทนกับหนุ่มเติ้น เติ้นนี่ผู้หนึ่งสำคัญ อยู่ใกล้ชิดกับ กับนุเนี่ย เติ้นอยู่ไอ้แอดมินของแม่ภาพนั่นล่ะ แอดมินสาวน้อยนั่นล่ะ ก็ไปจัดรายการแทนในขณะจัดงานนั้น พอแต่งาน งานลูกผ่านไปนะนะครับ งานลูกผ่านไปแล้วบัดนี้ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงเด้อบัดนี้ เริ่มเปลี่ยนแปลง เริ่มเปลี่ยนแปลงมาก็เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ทุกคนมาอยู่นำเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ยังเห็นลูกชายแท้ๆของ ของ ของอาจารย์สนชัยเนี่ย เป็นคนดี แล้วก็เวลานั้นก็มีตั้งแต่หน้าที่ไปรับ ไปรับโจ ไปรับ ไปรับนุ มา มาจากบขสไปบขสส่งไปส่งมาอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าต้นชัยเขาก็ไปนอนอยู่บ้าน เติ้นเขาก็ไปนอนอยู่บ้าน วันเสาร์วันอาทิตย์เขาก็มาซอยการซอยงาน เพราะว่าจัดหลายสถานี ให้เขาหูจักเว้าจักจา เออ แต่วันนี้ก็พอตั้งแต่เขาประสบกับความสำเร็จหมดแล้ว อาจารย์สนชัยก็จัดงานลูกเรียบร้อยแล้ว รับปู่มาอยู่นำเรียบร้อยหมด ยอมรับ เพราะว่าตะกี้อาจารย์สนชัยบ่ยอมรับสิรับปู่มาอยู่นำ ก็เลยยอมรับ พอยอมรับมาทุกอย่างเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินปู่ก็ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมารับคำคู่ไปแล้วก็เริ่มกระเตื้องขึ้น ปู่ก็เลยสั่งให้ว่าโจให้ไปนอกจากสองสามปี กลับมามาพัฒนาวง จนว่าอาจารย์สนชัยได้แต่งเพลงเป็นล็อกผงขี้มูลให้พากันมาร้องมาปั้นขึ้นปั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 ้น จนปานนั้นก็ยังบ่ จนปานนั้นก็ยังบ่บ่ดีเด้ ก็ไปตามที่ปู่บอก พอปู่บอกเรียบร้อยกลับมา โจก็ได้มาเฮ็ดตามสเต็ปที่เพิ่นเว้าไปในไอ้คุยแซ่บนั่นล่ะ เอาเงินมา support ในการสร้างหอให้ลูกน้องเช่าลูกน้องอยู่พักตอนมาฝึกมาซ้อม ให้มีอันนั้นอันนี้ตัดชุดตัดนั่นตัดนี่ ความตั้งใจปู่บอกว่าให้ไปสักสามปี ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยนะประสบกับความสำเร็จในชีวิตของของของเขา ก็เลยต้องเป็นต้องเป็นไปในตามเรื่องตามเล่าวที่เฮาได้วาง step step เอาไว้ โจก็เลยได้ประสบความสำเร็จในการมาจากน้อง จนว่าฮอดบัดนี้ แล้วก็บัดนี้ก็มาเฮ็ดเรื่องคายอ้อพอมาเฮ็ดเรื่องคายอ้อนี่ก็เริ่มแล้วบัดทีนี้เริ่มเขาต่อยอดในการอ่าในการที่จะสร้างสร้างวงสร้างวงว่าเรื่องคายอ้อมันเป็นไปมาใดเขาก็เลยมาปรึกษา มาปรึกษาอาจารย์สนชัยว่าเป็นจังไดมาจังไดเขาก็เอาผู้กำกับมา
ต้ม
คุยในการเฮ็ดการเฮ็ดงานอ่าในการสร้างเรื่องเขียนเรื่องต่อยอดไปจังซี่นะอ่าบัดนี้ก็ทุกอย่างวงน้อยวงใหญ่มีหมดแล้ววงพี่วงน้อง มันมียาวอีกอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยว อี พี มาได้ อี พี สี่ อี พี ห้าแล้ว เดี๋ยวฟัง อี พี ต่อไปเนาะเดี๋ยวฟัง อี พี ต่อไปเดี๋ยวอาจารย์สมชัยสิเล่าต่อเนื่องให้พี่น้องได้รู้จักก่อนหนังสิเข้าภาพก่อนภาพยนตร์สิเข้าฉายวันที่สิบเจ็ดพี่น้องอย่าลืมไปเบิ่งว่าที่ไปที่มามันบ่เป็นตามที่เรื่องที่อาจารย์สมชัยบอกดอกมันสิเป็นไปเขาสร้างใหม่แล้วก็สิอิงๆไปให้พี่น้องได้รู้จักความม่วนซื่นตื่นเต้นเป็นแบบใดนั้นถ้าไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวฟัง อี พี ต่อไปนะครับ